Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาดู สิบ หุ้นเด่นนะครับที่มีเงินเข้าเม็ดเงินเข้านะครับ สิบ หุ้นเด่นหุ้นแรกก็คือ DOD นะครับ มี Money In นั้น สิบสองจุดแปดแปด เอ็ม นะครับ มี Value อยู่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่ เอ็ม นะครับ เด่นยังไงเราต้องเข้าไปดูในกราฟของเขานะครับ ไปดูว่าจังหวะของเขานั้นจะทำกำไรขึ้นไป ถึงเท่าไหร่ นะครับ จากตอนนี้นะครับ เหมือนว่าราคากำลังจะค่อยๆดีดกลับนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า ราคาของ วอลุ่มกำลังดีดกลับคืนขึ้นมา แล้วก็เข้ามาทั้งภายในภายนอกประเทศนะครับ ถือว่าเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งทีเดียว เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่า จังหวะ sideway up เริ่มกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับจากปกตินะครับ ของการของการเคลื่อนตัวและการคาดการณ์ราคานะครับ เป็นไปอย่างที่ เราเคย เรียนให้ท่านทราบไปแล้วนะครับว่า ราคาอยู่กรอบต่ำสุดนะครับ ก็จะขึ้นไปกรอบสูงสุดนะครับ เมื่อขึ้นไปกรอบสูงสุดเสร็จก็จะลงมาต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดเสร็จก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เป็นไปตามกรอบราคาหรือ pattern ราคาที่เราเล่าให้ท่านฟังบ่อยๆก็คือเมื่อราคานะครับเทียบกับเวลาครับ price and times ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อเข้ามาในกรอบมันจะถูกบีบบังคับขึ้นไปที่จุดสูงสุด และเมื่อถึงจุดสูงสุดก็จะถูก บีบบังคับให้กลับลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็ sideway แบบนี้อัตโนมัติไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ คือเป็น infinity เมื่อต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ดูเหมือนจะเป็นเส้นตรงแต่จริงๆ คือไม่เป็นเส้นตรง การเคลื่อนตัวจะสลับกันขึ้นลง ตาม volume ที่เข้านะครับ อันนี้คือค่าพื้นฐานที่เรา พยายามเรียนให้ท่านเข้าใจนะครับ แล้วท่านก็ลองนำไป เปรียบเทียบกับหุ้นทุกตัวที่ท่านสนใจนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองดูนะครับว่าเป็นไปอย่างที่เรานั้นเรียนให้ท่านทราบ ไว้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นความยืนยันเป็นการยืนยันว่า ใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้านักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ถัดมานะครับ XO นะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าตัว DOD นั้นมี ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ บวกไป สิบ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก นะครับ ก็บวกไป สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ DOD นะครับ ถัดมาก็คือ XO นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ นะครับ บวกไป ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้ามา แปดจุดเก้าเจ็ด ไอ้ เจ็ดเก้า ล้านนะครับ หน่วยเป็น M นะครับ แล้วก็มี value อยู่ แปดสิบห้าจุดแปดห้า M นะครับ ตัวนี้เราจะต้องดูจากกราฟเคลื่อนที่ขึ้นไป ก็จะเห็นได้ว่าจังหวะของเขานั้น sideway ไปด้านข้างนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่าราคาถ้ายังคง sideway ต่อไป ราคาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ ก็จะค่อยๆ เพิ่ม linear regression ให้สูงขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ราคานั้นสูงขึ้นไปได้ต่อเนื่อง เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง volume ยังคงเข้าทั้งภายในภายนอกประเทศนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังคง sideway up อยู่บน overbought เหนือ เจ็ดสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดูเหมือนว่าจะ sideway ไปทางด้านข้างแล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ ถ้าเราเรียนให้ทราบก็คือจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคาก็จะเป็นไป ตามการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ เขาจะลงมาชนเส้นสองรายวันและดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของเขาเนี่ย เมื่อเขาลงมาต่ำสุดเขาจะค่อยๆขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็จะค่อยๆกลับลงมาที่จุดต่ำสุด เราก็รอ ไอ้แบบนี้ก็คือว่า รอทำกำไรด้วยการ รอเข้าที่จุดต่ำสุด ถึงแตะแตะถึงพื้นเมื่อไหร่หมายว่าแตะถึงกรอบ linear regression เมื่อไหร่ ก็เข้าช้อนทันทีแล้วราคามันก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดและทำ new high โดยอัตโนมัตินะครับ มันจะเป็นไปตาม การการเคลื่อนที่ของมัน จะเป็นวนวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ราคาหุ้นจะวนลูปไปเรื่อยๆ ถ้าท่านไม่เชื่อลองจับตามดูนะครับ ตัวนี้ก็ต้องรออีกประมาณสักเดือน สอง เดือนถึงจะเห็นว่าราคามันลงมาต่ำแล้วมันขึ้นกลับขึ้นไปสูง เป็นไปตามจังหวะของลูปของราคาของหุ้น เป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับ นี่คือตัวที่สองที่เรา ว่าไว้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึง สิบ หุ้นนะครับ ตัวที่ สาม คือ TPS นะครับ TPS นะครับ ราคาอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามา สามจุดห้าแปด เอ็ม นะครับ มี value อยู่ สิบ สิบสอง เอ็ม นะครับ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้าไปดูนะครับ การเคลื่อนที่ของราคาก็กำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเทรน เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่ามี volume เข้านะครับ แม้ว่านักทุนต่างประเทศไม่เข้านะครับ แต่นักทุนชาวไทยเข้าตามเทรนนะครับ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่าจังหวะยังคงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าเกิดว่า สามารถทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ราคาก็จะ sideway ด้านข้างไปทางด้านบนของ เส้นสองร้อยวัน เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression นะครับมันจะเปลี่ยนเทรนนะครับตอนนี้เป็นเทรนขาลง แต่ว่าถ้าเกิดมัน sideway ขึ้นไปแล้วสามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันได้ มันจะสามารถเปลี่ยนเทรนพุ่งขึ้นไปได้เลย แต่ว่าโดยปกติแล้วเส้นสองร้อยวันเมื่อชนเสร็จ มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่เลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไป เมื่อชนเส้นสองร้อยวันเสร็จมันจะย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็ sideway กลับขึ้นไปชนทะลุอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับเป็นการทดสอบนะครับ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่า จังหวะมันจะเป็นเช่นนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เรา เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้สองอย่างคือทะลุขึ้นไปเลยกับ ทะลุขึ้นไปเลยนะครับกับ กับค่อยๆ คือชนเสร็จ คือมันจะมีสองอย่างคือชนเสร็จทะลุกับชนไม่เสร็จก็ย่อตัวลงมาก่อน แล้วค่อยพุ่งทะลุนะครับ นี่คือทิศทางของการเคลื่อนตัวของราคานะครับอาจจะเป็นสูตรตายตัว มันอยู่ที่ว่า ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น ราคามันจะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ทราบแบบนี้ ตัวที่สี่นะครับ BM นะครับ อันนี้เราจะไล่ๆไปโดย เราจะไม่มองไม่มอง Fundamental ไม่มอง News นะครับ แล้วก็ไม่มอง Bid Offer อาจจะเราจะดูแค่ว่ามีราคา สามจุดแปดหก แล้วก็มีเม็ดเงินเข้า สามจุดสี่ สามจุดสามสามสี่ M นะครับ แล้วก็มี value สิบสาม ล้านนะครับ เราจะดูเร็วๆนะครับเพื่อ เพื่อจะดูว่าจังหวะของมันถัดไปนั้น จะเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เขาจะต้อง sideway ไปด้านข้าง จนราคาขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน ถ้าสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ เขาจะเปลี่ยนเทรนทันทีนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้นะครับ เขาจะ sideway down ลงมาก่อน แล้วก็ค่อยพุ่งทะลุในจังหวะถัดไป นะครับ นี่คือการทิศทางการเคลื่อนที่ของ BM นะครับ ก็ล่าสุดก็มี volume เข้าทั้งภายนอกภายในภายในภายนอก เข้าเล็กน้อยนะครับก้อมแก้มนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway ไปทางด้านข้าง ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาชนเส้น zero นะครับ โอกาส sideway ก็กำลังดำเนินการไปนะครับ ก็ถือว่ากำลังที่จะเคลื่อนที่เพื่อจะเปลี่ยนทิศทางตอนนี้ sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับสำหรับ BM นะครับ ถัดมาตัวที่ห้านะครับ เอช พี เอช นะครับ HPT นะครับขออภัยนะครับ HPT นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ วันนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามา สองจุดแปดห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็มี value อยู่ แปด แปดจุดสามหก เอ็ม นะครับ เข้าไปดูนะครับการเคลื่อนที่ของราคากันเลยนะครับ ถือว่าตัวนี้ยังเหมือนกับจะมีโอกาสกับกับเทรนแต่ว่า ราคามันอยู่ห่างจากเส้นสองร้อยวันมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะค่อยๆเคลื่อนย้ายหรือว่าเคลื่อน sideway ไปทางด้านข้าง โอกาสที่ยังไม่ขึ้นหรือยังไม่พุ่ง แต่ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่า ถ้านะครับถ้า เอฟ สี่สิบห้า บอกว่าราคาทำกำไรได้อย่างสวยงาม ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ HPT นะครับ แต่ว่านะครับจังหวะการเคลื่อนที่ของเขานั้นน่าจะขึ้นแน่นอน เพราะว่า อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ขึ้น ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบสาม เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะชี้ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ เมื่อ สอง ตัวนี้ เคลื่อนที่ไปด้วยกัน แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปที่เส้น zero ราคาก็จะยิ่งพุ่งขึ้นไป ก็จะใกล้เส้นสองร้อยวันเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะก็จะสามารถ sideway ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถเป็นการทดสอบเจอแรงต้านจากเส้นสองร้อยวันก็จะย่อลงมา ก่อนที่จะสะสมพลังแล้วพุ่งขึ้นชนทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป ตัวนี้เข้าใจว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก ประมาณสี่ สี่อาทิตย์นะครับราวๆสักเดือนหนึ่งราคาถึงจะเห็นว่าเป็นทิศทาง sideway ขึ้นไป ซึ่งแต่ตอนนี้เป็นจังหวะยังคง sideway down นะครับ นี่คือการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ถัดมานะครับ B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 ig นะครับ หรือ อ่า บูวิตบูบิตกรุ๊ปนะครับ จังหวะของเขาวันนี้ก็มีนะครับ ราคาเปลี่ยนไปบวก สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคามีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งจุดเก้าสาม เอ็ม แล้วก็มี value อยู่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก เอ็ม นะครับ เข้าไปดูการเคลื่อนที่ของราคา ตอนนี้ก็คือราคาเขา สามารถยืนเหนือจากเส้นสองร้อยวันได้เลยครับ จังหวะถัดไปก็คือ เขาจะต้องนะครับพยายามรักษาระดับราคาไว้ให้เหนือเส้นสองร้อยวันต่อไปให้ได้ พยายามยืนเหนือเส้น linear regression นะครับ เมื่อยืนเหนือ linear regression ไปสักอาทิตย์หนึ่งตัว linear regression จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จากขาลงนะครับ ตอนนี้เป็นขาลง แต่ว่าพอเขาเปลี่ยน linear regression ก็จะเป็น sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่ากำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับ พยายามเอาอกเอาใจ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ sideway up ขึ้นไปให้ได้นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบ นะครับ volume นักทุนต่างประเทศนั้นเข้านะครับ แต่ว่านักทุนชาวไทยนั้น ยังไม่มั่นใจนะครับ นี้ก็รอจังหวะให้เขามีความมั่นใจนะครับ แล้วก็ ซื้อเข้าไว้นะครับ เพื่อรักษาระดับให้จังหวะนั้น ยืนเหนือเส้นสองร้อยวัน ยืนเหนือ linear regression นะครับ linear regression เมื่อมันยืนเหลือเหนือ linear linear regression ก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นตัว DIMET นะครับซึ่งนะครับเป็น อีกตัวหนึ่งที่มี เอ็น พี นะครับมีเครื่องหมาย เอ็น พี นะครับ ก็ ถือว่า ยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปด้านข้างนะครับวันนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับไปดูว่ามีโอกาสที่จะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า Money In นั้นเข้าไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เอ็ม นะครับแล้วก็มี value อยู่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เอ็ม นะครับ จังหวะของเขาก็ยังคงห่างจากเส้นสองร้อยวันนะครับแต่ว่ายังคงสามารถ sideway ไปด้านข้างได้นะครับเห็นได้จากอะไรครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับชี้ขึ้นไปที่เส้น zero อาร์ เอส ไอ เริ่มจาก สี่สิบเจ็ด ขึ้นไป มีโอกาสที่อาจจะไปที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยมี volume เข้ามานะครับ แสดงว่าราคานะครับล่าสุดก็คือ จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปเพราะแท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้ก็หมายความว่า ในวันที่จะเปิดนี้ราคาก็ยังคงจะต้องพุ่งขึ้นต่อนะครับ ราคาเขาก็จะ อยู่ประมาณ ประมาณที่ราคาปิดเดิมของวันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ถ้าราคายืนอยู่เหนือ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วก็อาจจะขึ้นไป ชน ศูนย์จุดสามสามสอง ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะหลังจากที่ต่ำสุดก็จะขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ การเคลื่อนที่ จากฝั่งฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นไปตาม pattern นะครับของราคานะครับ ตัวนี้ก็ มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว DIMET แต่ว่าจะจะเปลี่ยนแทนหรือจะจะเปลี่ยนการเคลื่อนตัวเคลื่อนที่นั้นก็ยังอีกยาวไกลนะครับเพราะว่า เข้าใจว่ายังคงมี เขาเรียกอะไรครับมี volume หนาแน่นนะครับสำหรับตัว DIMET นะครับตัวนี้ ก็ ทางแอดมินก็เคยเข้าไว้ตั้งแต่ราคา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับราคาเดิมๆของเขานะครับ ก่อนที่เขาจะร่วงลงมานะครับก็คือ เข้าไว้นานตั้งแต่ปีสองปีก่อนนะครับเคย เคยเล่นเคยเข้าใจเคยเคยเข้าทำกำไรไปแล้วนะครับ ก็ได้กำไรเสร็จก็ทิ้งออกมาเพราะว่าแต่ก็เสียดายนะครับที่จังหวะของเขานั้นพุ่งขึ้นไป แต่เสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะขาลงนะครับ เดิมทีเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เล่นสมัยนู้นนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเพื่อทบทวนนะครับว่าจังหวะของเขานั้น ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็จะให้จะให้เห็นว่าจังหวะของเขานั้น สามารถขึ้นลงได้นะครับเราย่อตัวลงมานะครับ เราจะเห็นว่า เขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปจากเดิมนะครับพุ่งขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมา ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ B บี วี จี นะครับ บี วี จี นะครับ ก็เป็นตัวถัดมานะครับสำหรับ บี วี จี มีเม็ดเงินเข้า หนึ่งจุดศูนย์แปด เอ็ม นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งไม่บวกไม่ลบนะครับสำหรับตัวนี้แข็งนะครับ ราคาแข็งนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เข้ามาดูจังหวะของเขานะครับ เขาก็จะค่อยๆเคลื่อนที่นะครับ ขยับตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังคง sideway down นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจังหวะขาลง เพราะอะไรครับ เขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ เขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็เป็นจังหวะขาลงนะครับ ดูอะไรครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เริ่มจะเป็นจังหวะขาลงถึง sideway ด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ไปทางด้านข้างนะครับ นักลงทุนก็ volume ก็ค่อยๆออก แม้ว่านักลงทุนชาวต่างประเทศจะคงเข้านะครับ แต่ถ้าเราดูอย่างที่เรียนให้ท่านทราบก็คือ เมื่อต่ำสุดนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จ ก็เป็นจังหวะให้มัน sideway down ลงมาครับ เราก็รอรับที่จุดต่ำสุดคือ แปดจุดหนึ่งหนึ่งสี่ หรือหรือ เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามอัตโนมัตินะครับ เมื่อมันอยู่สูงสุดมันก็จะถูกบีบบังคับให้ลงมาต่ำสุด เป็นแนวนี้นะครับ ต่ำสุดสูงสุดสลับกันไปนะครับ เป็นวนลูปนะครับ ราคามันจะวนลูปนะครับ มันจะอยู่จุดต่ำสุดที่ linear regression แล้วมันก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่มันจะลงมาต่ำสุดของ linear regression ท่านต้องขายบริเวณนี้นะครับ เพราะอะไรครับ พอขายเสร็จเราก็ได้กำไรแล้ว เราก็มารอซื้อที่บริเวณนี้นะครับ ส่วนค่าตรงก็ให้เจ้าของโบรกเกอร์ไปนะครับ แต่ว่าเราได้ได้ได้กำไรจริงๆเน็ตๆนะครับ ถ้าเรารู้จุดต่ำสุดจุดสูงสุดของการเก็งกำไรใช่ไหมครับ จุดสูงสุดเรารู้แล้ว ทีนี้จุดต่ำสุดจุดถัดมา เราก็รู้แล้วเราต้องเข้าที่เท่าไหร่นะครับ เราก็แค่รอเข้าที่จุดต่ำสุดของเขาแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเข้าที่จุดต่ำสุดเสร็จ จังหวะมันจะ sideway ไปที่จุดสูงสุดทำกำไรให้เรามากที่สุด ก็เป็นจังหวะขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเราก็ขายครับ นี่คือสไตล์การทำกำไรในในสไตล์ของช่องของเรานะครับ แล้วก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัว เอ ไอ จี นะครับ จังหวะของเขานั้นนะครับ ก่อนที่จะไปดูจังหวะก็คือราคาเขาอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มี Money In ทั้งหมด หนึ่งจุดศูนย์สาม เอ็ม แล้วก็มี value อยู่ เก้าร้อยสิบสาม เอ็ม นะครับ เก้าร้อยสิบสาม เอ็ม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ M นะครับ เพราะว่าเขาตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เก้าแสน นะครับ เพราะว่าไม่มี M ต่อท้ายนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าแสน ครับ ขออภัยครับ ดูผิดตัวนะครับ ดูไปดูไปดูที่ Health นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดหกสาม เอ็ม นะครับ ก็พลาดไปหน่อยนะครับ ตาลายนะครับ เสร็จแล้วจังหวะของเขาก็คือเป็นจังหวะที่จะค่อยๆ sideway ตัวนี้ลักษณะของมันเหมือนกับตัว ตัวบิตคอยนะครับบิตคอยบางบางตัว Bitkub นะครับ เพราะว่าบิตคอยนี่แหละครับ ราคามัน sideway ไปด้านข้าง แล้วมันเริ่มบีบเข้ามากันแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องจับตาดูยังไงครับ ถ้าราคามันสามารถยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนเทรน แต่ว่าถ้าราคายังคงอยู่ต่ำมันจะกดลงมาต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ระวังให้ดีนะครับสำหรับ ไอ ไอ จี นะครับ แต่ว่าในจังหวะเคลื่อนที่แบบนี้เราต้องดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับว่าถ้ามันยังคงชี้ขึ้นราคามันจะพุ่งขึ้นไป นะครับ ด้วย อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่เส้น สามสิบ นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นหรือจะลงมาที่ ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการบีบตัวเข้ามาหาหาการของ Bollinger Band ต้องดูให้ดี แล้วก็ ดูจังหวะการเคลื่อนที่ของราคา ถ้ามี volume เข้ามาและสามารถพุ่งพุ่งเหนือเส้น กึ่งกลาง Bollinger Band ราคามันก็จะ sideway ขึ้นไป ก็จะเป็นการเปลี่ยนเทรนครับ อันนี้ จับตาดูให้ดีครับ ที่เคารพครับ ถัดมานะครับตัว Health นะครับ ตัวนี้สิของจริงที่ มี value อยู่ เก้าแสน นะครับ ปกติจะต้องมี value ได้รับระดับ หนึ่ง ล้านนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ แล้วก็บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ มีเม็ดเงินเข้าอยู่ที่ แปดแสน นะครับ ถือว่าเข้าน้อยจริงๆนะครับ เราเข้าไปดูราคาของเขาก่อนนะครับ ดูจังหวะการเคลื่อนที่รู้สึกว่าเขาจะ sideway มาตั้งนานแล้วนะครับ การเคลื่อนที่ sideway มานานๆแบบนี้นะครับ ต้องดูว่าเกิน สาม เดือนหรือยัง แสดงว่าเขากำลังจะเริ่ม ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเทรนนะครับ ตัวนี้เราต้องค่อยๆดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับในวันถัดไปที่เขาเปิดนี่ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับเขาเริ่มนะครับเขาเริ่ม อันนี้เป็น time frame day อยู่นะครับ เราต้องดูว่าจะขึ้นหรือลงนี่จาก time frame week นะครับ แต่ว่าจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นี้ยังคงชี้ขึ้น แสดงว่าราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ต้องชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ แล้วเริ่มมี volume เข้ามา ตัวนี้ถ้าพุ่งขึ้นไปจังหวะจะไปที่กี่บาทนะครับ ไปดู time frame week นะครับ ก็เป็นจังหวะก็ดีเช่นเดียวกันที่เขา sideway มาด้านข้าง แล้วก็กำลังเริ่มจะทะลุเส้นกึ่งกลางนะครับของ Bollinger Band นะครับ ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องจับตาตัวนี้ให้ดีนะครับ ตัว Health นะครับ ถ้าราคาพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่ สี่จุดห้าเก้า นะครับ ถ้า volume เข้านะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ และมีการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แสดงว่ามันกำลังจะเลือกทางพุ่งขึ้นหรือทางพุ่งลง ต้องจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับ Health นะครับ คลิปนี้เราเข้าใจว่าต้องดู Health ให้ดีนะครับว่าจังหวะของเขาจะเป็นเช่นไร อันนี้คือ time frame week นะครับ บีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ ตัวนี้เราต้องจับตาดูให้ดีนะครับ ว่าจังหวะของเขานั้นจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลง อะไรจะเป็นตัวบอกว่าราคาเขาจะต้องพุ่งขึ้นนะครับ น่าจะเป็น แท่งเทียนตัวนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้น เพราะว่าอะไรครับ จังหวะของเขา วัน ที่จะถึงนี้จะเปิดขึ้นที่ราคา สามจุดเจ็ดสี่ แล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ จับตาให้ดีนะครับท่านนักลงทุนครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ นี่คือจุดที่เราจะต้องจับตา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจับตาตัวนี้แล้ว เมื่อมีมีการเลือกข้างแล้วนะครับ ท่านจะเข้าใจว่า คลิปหรือว่า Channel เรามีความสำคัญอย่างไรนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเหตุขึ้นมา เราจะได้เห็นการเคลื่อนที่ของราคาก่อนใครๆ และจะรู้ก่อนใครๆ เข้าใจว่า สิบ ตัวแล้วนะครับ นี่ก็คือ สิบ หุ้นเด่นที่เรานำมาให้ท่านได้ลองวิเคราะห์ แล้วก็ ลองจับตาดูนะครับสำหรับการเคลื่อนที่อันเป็นจุดสำคัญ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วสำคัญคือ จะมีโอกาสที่จะทำราคานะครับขึ้นไปได้ แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับอย่างต่อเนื่อง ถ้าเขาประกาศงบ การเงินไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองออกมานะครับ เราต้องดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ซึ่ง ในตอนนี้เรายังไม่มีไม่เห็นนะครับ จากข่าวของเขานะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาเพียงระดับหลักแสนนะครับสำหรับ Health แต่ว่าในจังหวะโอกาสต่อๆไปนะครับ เข้าใจว่าราคาจะขึ้นนะครับ เพราะว่า ทาง ราคานี่มีมีมีวอลุ่มน้อยนะครับ ตลาดยังไม่รับทราบ เพราะฉะนั้น ถ้าเจ้า ตัวนี้เห็นจะต้องมีการอัดฉีดราคาพุ่งขึ้นไป อย่างรุนแรงให้ตลาดรับทราบ แล้ว ทุกคนก็ ที่เห็นก็จะร้องว่าโอ้เสียดายจังราคาทำไมพุ่งขึ้นไป แบบนี้แล้วเราไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคลิปที่ ที่ท่านนักทุนน่าจะกดติดตามเอาไว้ เพื่อจะ ดูแนวโน้ม ราคาต่างๆ ให้ ให้ถ่องแท้ และทราบว่าตัวไหนจะพุ่งขึ้นไป ในจังหวะอันใกล้นี้ต้องติดตามกันนะครับ ยังไงฝากกดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ กดติดตามเรานะครับ จะได้ ดูหุ้นที่ทรงคุณค่าหรือหุ้นเด่นนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาเห็นดีเห็นงามนะครับ กดถูกใจและโดเนทให้กับ Channel นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Channel อย่างมากนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกับคลิปเด่นๆ หรือว่าหุ้นดีๆนะครับ Stock Bangkok สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ